ถ้าเราพูดถึงหลักความจริงหลักมนุษยธรรม น้องแตงโม เท่าที่เห็นมา เขาก็มีความเสียใจหลายครั้งหลายอย่างขอบคุณมากครับขอบคุณมากดูจากภาพเก่าๆที่ผมเห็นมา แกก็เคยคิดจะกินยา นอนหลับ แล้วมีคนช่วยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับแกก็กินยานอนหลับ เพื่อจะไม่เอาชีวิตละไม่รักจะเอาชีวิตไว้แล้ว ก็บังเอิญมีคนส่งไปโรงพยาบาล ช่วยเหลือทัน เขาก็ร้องไห้ ร้องไห้เหมือนเด็กอายุห้าหกขวบเลย นะเหมือนเขามีปมด้อย ตั้งแต่เล็กมาเขาก็ขาดความอบอุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณสุเทพสวัสดีครับคุณแตงโมน่าสงสารน่าสงสารมากจริงๆก็น่าสงสาร แล้วเขาก็มารักผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อโตโน่ เขารักมาก อยู่กันมาสองปีคิดว่าจะแต่งงานกับคนนี้ แต่พูดตรงๆนะ แตงโมเนี่ยเป็นคนที่มีศักดิ์ศรี มีคนเอาแตงโมไปขายสี่แสน อันนี้ข่าวคุณรัติการขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เขาเกิดมาเขาก็ไม่เคยเห็นแม่ แล้วเขาก็กินยา แล้วคำพูดที่เขาพูดออกมาจากใจ ที่เขาร้องไห้ เขาก็บอกว่า โตโน่ออกจากบ้านไป เขาจำเป็นต้องไปเพราะเขามีคอนเสิร์ต มีอะไรต่างๆจากคนที่เคยมีคนอยู่ข้างๆนอนข้างๆกันก็ไม่ได้อยู่ใกล้กัน จากคนที่เคยได้มีอะไรปรึกษา ก็ไม่มีใครให้ปรึกษา แล้ว สิ่งของทุกอย่างในบ้าน คุณโตโน่วางไว้อย่างไร น้องแตงโมก็วางไว้อย่างนั้น ได้แต่คิดถึงแต่ต้องปล่อย ต้องปล่อยเมื่อไปกันไม่ได้ แต่จริงๆแล้วผมเชื่อว่าน้องแตงโมเนี่ย มีรักแท้ คนเรา ถ้าไม่มีความอดทน ไม่หาเงินด้วยตัวเอง ไม่สามารถที่จะจบม.รังสิตได้ แล้วเขาก็ เปิดเผยจากอาจารย์ปานเทพมาว่าเขาจบม.รังสิต แล้วก็ก็ไม่ได้เป็นเด็กที่มีความพิเศษ เหนือคนอื่นเขาก็มาเรียนตามปกติ จนเขาได้รับปริญญา นะฮะจนเขาได้รับปริญญา แล้วเขาก็สำเร็จในชีวิต อยู่กับช่องเจ็ดมานานหลายปี เหมือนทุกวันนี้คุณเสกโลโซ ผมก็เห็นใจเขา ชีวิตคนนะครับ อย่าลืมนะฮะผู้หญิงเนี่ย ถ้าปักใจรักใครแล้วอะ เขาก็รัก เขาก็รัก ถ้าไม่รัก ขอบคุณมากครับบางคนเอาเงินมาซื้อ ก็ไม่ได้ความสุขจากเขาจริงๆอันนี้คือพูดตรงๆเลย คือคุณไม่ได้ใจเขาหรอก คุณก็ได้แค่ความใคร่จากเขา อันนี้ผมพูดตรงๆนะ ถ้าคนที่เขารัก ค่ะน้องไปเรียนจบป.ตรีใช่ครับที่ม.กรุงเทพครับ แล้ว ในช่วงที่เขา อยู่คนเดียว ช่วงนั้นเขาตกอับด้วย ไม่มีตังค์ ก็มีผู้ชายที่ชื่อเบิร์ต เป็นคนขายเสื้อผ้า ก็ไปเอาน้ำเต้าหู้ไปแฝงไว้ทุกวันทุกวันทุกวัน จนได้มีการคุยไลน์ สุดท้ายแตงโม ก็มาพบรักแท้ ซึ่งผู้ชายคนนั้น ไม่ใช่มีเงินเลย ไม่ใช่เป็นคนมีเงินเลย เอาชัดๆคืออะไรครับ ไม่ชัดเลยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เขาก็ได้ผู้ชาย ที่ ไม่มีตังค์อะเนาะเป็นธรรมดาไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงเลย เขาก็อยู่ด้วยกัน เขาก็พบรักแท้ สุดท้าย เขาก็ต้องมาเสียชีวิต ที่ มีทั้งหมด ตรงขา ยี่สิบสองแผล ที่หน้า บวม จมูกมีขี้โคลน ปากมีขี้โคลน ก็แสดงว่า น้องแตงโม ไม่ได้ตายในน้ำ ไม่ไม่ได้เสียชีวิตในน้ำ ไม่ได้เสียชีวิตในน้ำเสียชีวิตบนบก เสียชีวิตบนบก นะครับ เสียชีวิตบนบก เพราะหนึ่ง ในปากมีขี้โคลน สอง ตาไม่เท่ากัน สามแก้มไม่เท่ากัน ขา ลักษณะ ไปถึงสิบห้าประเทศ ลักษณะขาไม่ได้โดนใบพัดเรือ ลักษณะแผลที่ขา เป็นรอยกรีดยาว นะครับคิดดูสิครับ คนเราเสียชีวิตทั้งคน เอาเข้ามาอยู่บนบกสองวันแล้วค่อยลากกลับมาลงไปในเรือ อันนี้ผมพูดมาก็ ส่วนหนึ่งมาจากบ้านพระอาทิตย์ ส่วนหนึ่งมาจากอาจารย์ปานเทพ บางส่วนก็มาจาก นักข่าวของผมเองที่เข้าไปทำช่อง YouTube นะที่มาของข่าวผมมีตลอด ไม่ได้นั่งเทียนแล้วก็นั่งพูดว่า ให้ท่านผู้ฟังถามแล้วผมตอบ ถ้าอย่างนั้นท่านไปถาม Google แน่นอนกว่า คนคนนั้นไม่ใช่เทวดาหรอกครับที่จะเที่ยวบอกว่าอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องไม่จริง นะการทำข่าว ต้องมีใจรักและมีเนื้อหาของข่าวคุณหงขอบคุณมากครับแล้วก็ต้องมีเนื้อหาของข่าว ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ นั่งไลฟ์ได้ทั้งวัน โดยไม่เคยออกไปหาข้อมูลเลย นี่เป็นการเอาเปรียบคนฟัง อันนี้ผมพูดตรงๆนะคุณหงขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมกว่าจะได้ข่าวมาแต่ละชิ้น นะครับ ผมกว่าจะได้ข่าวมาแต่ละชิ้นที่จะมาเล่าให้ฟังคุณหงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ คุณหมีพาเพลินขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผมกว่าจะได้ข่าวมาแต่ละชิ้น คุณพาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณมิสเตอร์ อา รัตนาขอบคุณมากครับ ราธาขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแล้วบางคน ก็มานาข่มขู่ผมในนั้นเอายังไงเอาชัดๆผมไม่ได้กลัวหรอกครับ นะถ้าจะขิวขู่คนอ่ะขู่ผิดคนสิ่งที่ผมเล่าอ่ะเป็นความจริงหรือเปล่า ทั่วๆไปอ่ะเขาก็เป็นอย่างนี้หมด นะครับสิ่งที่ผมเล่าก็คือความจริงที่ผมได้มา ผมไม่เคยอยู่ที่ไหนเลยครับ ผมไม่ได้อยู่ธนมิตรผมอยู่ของผมอะสวัสดีค่ะจันทบุรี สวัสดีครับ ผมไม่เคยออกไปเดินถนนไม่เคยไปลงถนนกับใครไม่เคยไปเข้ากลุ่มกับใครหน้าที่ผมคือทำข่าว หมดหน้าที่ผมกลับบ้านเพราะผมมีภาระ ผมต้องผ่อนบ้าน ขอบคุณมากครับคุณขนมหวาน ผมคนเดียว หาเลี้ยงสามชีวิต ผมไม่มีลูกแต่ผมมีพี่น้อง ผมมีพี่ผมเป็นน้องคนสุดท้องผมต้องเลี้ยงครอบครัว ผมไม่มีเวลาที่จะไปนั่ง นะครับแล้วที่จะมาแกล้งกันแกล้งผมเนี่ยอย่าทำเลย นะสิ่งที่ผมได้เนี่ยมันไม่ได้คุ้มกับชีวิตที่ผมจะไปเสี่ยงแต่สิ่งที่ผมทำผมทำด้วยใจรัก ขอบคุณมากครับคุณ จัสมินขอบคุณมากครับจัสมินครับขอบคุณมากครับ ผมบางครั้งเข้ามา ผมพูดตรงๆ เห็น หลายต่อหลายคนต่อต้านผม แล้วก็มีหลายคนก็ติดตามผมบางคนก็เข้ามาขู่ผม สิ่งไหนที่ท่านทำแล้ว พิทยาแฮขอบคุณมากสิ่งไหนที่ท่านทำแล้วท่านมีความสุขท่านทำครับ แต่บอกเลยว่า ผม ไม่มีอคติกับใครสิ่งที่ผมเล่าคือความจริง แล้วไม่เคยเมคข่าวขึ้นมา แต่ละข่าวที่ผมได้มา ได้มาจากความเป็นจริงทั้งนั้น ไม่เคยบิดพลิ้วข่าว แล้วไม่เคยรับเงินสกปรกจากใคร